สวัสดีครับทุกคน Aiboh Canis ชิวาแห่งกาแล็กซี่ที่จะมาขยี้หัวใจทุกคนมาแล้ว เย้ ตอนนี้นะครับช่อง YouTube ของ Aibo ก็มี Subscriber ถึง ห้าร้อย คน และมีผู้ติดตามใน Twitter ถึง หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ เย้ ต้องขอขอบคุณชาวติ่งแนทุกๆคนนะครับ ที่คอยแวะเวียนมาหา และคอยให้กำลังใจคอยมาเป็นความสุขของ ไอโบมาตลอด ขอบคุณนะครับ สำหรับ ไอโบแล้วเนี่ย เลข ห้าร้อย และเลข หนึ่งพัน เนี่ย เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ บนเส้นทางของ ไอโบ ที่ ไอโบจะค่อยๆก้าวเดินไปพร้อมกับทุกคนนะครับ ยังไง ไอโบก็ขอให้ชาวติ่งแนทุกคนจับมือไอโบไว้ให้แน่น อย่าปล่อยมือกันไปไหน และไอโบสัญญาว่าไอโบจะแบ่งปันความสุขและรอยยิ้มให้กับชาวติ่งแนทุกๆคนไปเรื่อยๆเลย เป้าหมายต่อไป หนึ่งพัน ซับ เพราะฉะนั้นพวกเราเดินไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง let's go.